โอ้ไฟป่ามันหน้าแรงเมื่อกี้นี้เด้อครับ
นี่
อย่าหาปลูกจุดหาหนูหาหยังพูดนะ ยอดเขียวๆขึ้นแล้วครับ
ขึ้นแล้วครับ
มาแล้วไม่ตายสักต้น
ตายบ่ตาย
<laughs> วันนี้สกลนครพันธุ์ปาล์มมาเยี่ยม พันธุ์สวนปาล์มบ่าวต้านะครับ ผู้ริเริ่มปลูก ซีหราดสกลนครที่อำเภอบ้านม่วงนะครับนี่ครับบ่าวต้าผู้ที่เริ่มปลูกซีหราดนะครับ บนโคกขี้หินแท้นะครับ ผมดู
นี่นี่
ซีหราดแท้ๆแน่นอนกว่านะครับวลีของบ่าวต้านะครับนี่
นี่ก็ยาวเบิ่งเลยครับ หินแห่ล้วนครับบ่ได้ต้มคนดู แต่ดีที่มันซุ่ม
<laughs> นี่ครับ เจ้าของไอ้ YouTube อีสานออนซอนนะครับ ผู้ปลูกซีหราดเอลิเอซีหราดมิเลเนียมนะครับ แล้วก็มีอีลิทอยู่ต้นเตี้ยๆทางโน้นด้วยนะครับไอ้ตัวนี้ต้นนี้จะเป็น มิเลเนียมนะครับ ดูร่วงร่วงยังไม่ไม่มีเวลาตัดเลยนะครับ ดูดิ ดกเหลือเกินนะครับ ผม ลูกร่วงเต็มเลย ยังไม่ได้ตัดเลย
ลอย
พรุ่งนี้ตัดนะครับเบาต้ารถรถนี้
ครับครับพรุ่งนี้พรุ่งนี้ตัดต่อครับ
อ๋อวันนี้ตัดได้เก้าสิบหกต้น ตัดไปแล้ว
อ่าเจ็ดเจ็ดเจ็ดสิบหกครับ
เจ็ดโอ้เจ็ดสิบหกต้น
ได้รถหนึ่ง
เดี๋ยวรถ <laughs> ดูดิครับแทบจะไม่มีเวลาเลย <laughs> โอ้ยโคกีเนี่ยเราจะไปลงไปดูเอลิทข้างล่างครับผม
เจ็ดสิบหกต้น ไปเบิ้งอีลิท เบิ้งอีลิทครับ อีลิทมา
อันนี้บาวต้ากำลังจะพาเดินไปดูอีลิทนะครับ นี่ครับ เตี้ยกว่าเมื่อกี้นี่ฮะอีลิท
เตี้ยอายุกับพวกปีเดียวกัน
ปลูกใกล้ๆกัน หลังนิดนึง ซีลาเอลิทดูสังเกตทรงเขาจะเตี้ยตันกว่านะครับเอลิทซีลาดเอลิทนะครับ เนี่ย ข้างล่างจะเป็นพันธุ์มาเลนะฮะจะสูงกว่าหน่อย สูงกว่าเยอะเลยนะครับ
สูงก็หลาย
ปลูกพร้อมกัน
เดี๋ยวได้ใส่เขียวเลยต้น
<laughs> พันธุ์มาเลนี่ใกล้ใส่ใช้เคียวแล้วนะครับบาวต้า
อันนี้คือความพิเศษของอีลิทนี่คือเตี้ยเลยคือข้อสั้นก็เป็น
นี่เนี่ยฮะดูใกล้ๆกันเอลิทเตี้ย
ปาด
ตันคอสั้น
สุบได้เจ็ดทลายหัวรอบนี้ ก็สู้ขาดเลย
<laughs> อาจจะได้เจ็ดทลายนะครับ สวรรค์นะครับ
อุ้ย
สวรรค์สวรรค์สวรรค์ออนซอนอีสานอีหลี
ผู้ใดได้พันนี้ไปถือปันถือลอตเตอรี่ครับ
ซึ่ง
อันนี้นี่คือได้แน่นอนพันนี่
<laughs>
โบต้มคนดูแล้วครับพันนี่
มีแต่ขี้หินแท้นะครับสังเกตนะครับ
ครับนี่สังเกตพื้นที่เลยครับเหมาะ
โอ้ยแรงๆนะครับ เหมาะมากเลยครับจีราดเอลิท
โอ้แต่ว่าปีนี้แรงครับนะครับ
ปีนี้โคตรแรงเลยนะครับ
แต่ว่าไม่ให้ผลผลิตเต็มคอคือเอาเด้ตัวนี้
ดูดิยังข้างข้างหน้าจะมีเล็กเล็กๆขึ้นมาใหม่อีก
ขึ้นขึ้นมาใหม่อยู่ครับมันขึ้นมาใหม่อยู่ นี่คือความพิเศษของอีลิทมันจะไม่ค่อยขาดคอได้ตัวนี้
แรงๆพี่เขาก็ยังออกเรื่อยๆ นะครับมาเยี่ยมชม สวนบ่าวต้าไทยบ้านม่วงจังหวัดสกลนครนะครับโอ้โหแดงกึกสึก แดงครับโอ้ย ร่วงแล้วนะครับบ่าวต้าไม่มีเวลาเก็บเลย <laughs> นี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สวนบ่าวต้าทางโน้นก็เอลิทนะครับเตี้ย
เตี้ยเตี้ย เป็นอีลิทครับ
อ๋อโซนนี้เอลิทหมดเลยนะครับ
มันจะไปถึง นะซุมต้นเตี้ยต้นสุดท้ายแหละครับ
ต้นเตี้ยๆอันนี้จะมีแทรกมาเลมาเลเห็นไหมครับอยู่ทางโน้นนะฮะเนี่ย มาเลสูงๆนะฮะ ทางโน้นจะเป็นทางโน้นทางโน้นเป็นปาล์ม ใบไฟไหม้ใช่ไหมครับบาต้า
ครับไฟไหม้ครับผม
ไฟไหม้อย่าเพิ่งถอดใจนะครับไฟไหม้เดี๋ยวมันก็ขึ้น
ครับ
เดี๋ยวเดินไปดูไฟไหม้ไหมครับ
ไปไป
เดินไปดูไฟไหม้
ตามที่ไฟไหม้
มันเริ่มขึ้นแล้วใช่ไหมครับ
ครับกำลังเขียว
โอ้ถ้าใครไฟไหม้ก็ หรือว่ายังไงก็อย่าเพิ่งถอดใจนะครับมันไม่ตายนะครับ <laughs> โอ้นี่ขึ้นแล้วครับปาล์มไฟไหม้
เขียวแล้ว
โอ้
เขียวแล้วตามให้
คิดจะว่าพักสักสองปีสองปีได้ไหมครับบอต้า
ประมาณนี้ครับประมาณสองปีถึงจะกลับมาให้ผลผลิตได้
อ๋อ ประมาณสองปี อ๋อคิดจะว่าพักสองปีครับแต่ไม่ตาย
ครับ
นี่ฮะโอ้ไฟป่ามันหน้าแรงเมื่อกี้นี้เด้อครับ
ช่วงนี้
อย่าหาปลูกจุดหาหนูหาอย่างพูดนะ ยอดเขียวๆขึ้นแล้วครับ
ขึ้นแล้วครับ
มาแล้วไม่ตายสักต้น
ไม่ตายบ่ตาย
ไม่ตายสักต้นนะครับ
แล้วทลายนี่ทลายนี่แห้งตายแล้วครับน่าเสียดายอยู่
อืมทลายก็เรียบร้อยหมดนะครับ
ทลายคือเหี่ยวไปเลยได้แทนที่จะได้ต้น
อืม
ตายไปเลยได้ทลายนะ
ทลายก็เรียบร้อยไปเลยก็ต้องทิ้งไปเลยอาศัยยอดมันเขียวแล้วครับเนาะ
เอลิสคือกันนั่นนะ
พักสักสองปี
เอลิสเต็มข้อกำลังเต็มข้อแล้วตัวนั้นน่ะขนาดไฟไหม้นะเต็มข้ออยู่
โอ้ข้างล่าง <laughs>
ตัวนั้นก็ออกเอลิสคือกัน
โอ้ข้างล่างเอลิทปลูกใหม่นะครับเรียบร้อยหมดไฟไหม้
แต่ว่าถือไฟไหม้
อืม
ไปเบิ่งบ่ไปเบิ่ง
อืมครับ
ตัวนี้น่าจะ
นี่ศิลาดเอลิทนะครับ
น่าจะสามปี ระวังลมด้วยครับ
อายุประมาณสามปี
ก็สามปีแต่ว่ามันอยู่เหยียบน้ำ มันก็เลยบ่บ่ค่อยใหญ่
อืม
แต่ว่าทลายนี่โอ้ยบ่ต้องห่วงครับทลายนี่เดี๋ยวผมจะบุกมาให้เบิ่ง
โอ
ลายเต็มคอได้ครับ
้
สังเกตเอลิทครับตัวนี้ อันนี้สามปีคือปลูกในคะนานะแต่ว่ามันไฟไหม้แล้ว
โอ้เดี๋ยว โอ้เสียดายครับ
เสียดายอยู่เสียดาย
มันไฟไหม้ได้สามสี่เดือนแล้วนะครับบาตา
ครับครับ
เสียดายด้วย
ไฟไหม้เสียดายครับเสียดายตัวนี้
แต่ว่าก็ไม่ตายครับไม่ต้องคิดซะว่า
ตาย
บำรุงอีกสองปีก็ได้ใหม่
ตาย
บ่ตาย
อันนี้คือทดลองปลูกในคะนา
ต้นมันก็ ผู้ใดมีคะน้าก็เอาไปปลูกแบบนี้แบบบาวตาด้วยครับ <laughs>
ตัวนั้นตัวนั้นเต็มคอเลยครับพี่ต้น นี่คือกันนะตัวนี้
โอ้พูนะไปไกลนะครับซูมให้เบิ่งจังหน่อย
เมียนเมียน
พูนะเต็มคอแล้วบ่าวตาพูนะ
ก็ถือไฟไหม้เสียดายครับ
บาด
อันนี้ปลูกค่อนข้างที่จะบ่ค่อยดูแลนะครับ ตัวนี้
ปลูกแบบทิมปลูกขว้างป่ะครับบ่าวตา
เพราะว่า แม่นเทวดาเบิ่งครับซุมนี้
อืม
ก็เลยค่อนข้างที่ต้นที่จะแค่แขนอยู่ เพราะว่าส่วนมากที่ดูแลเอาแต่ซุมใหญ่นะอันนี้คือทดลองในแปลงคะนานี่
โอ้ ครับ
มันก็เลยสิค่อนข้างที่จะนะ
โอ้บ่าวตา
กำลังออกเนาะ
ขึ้นแล้วก็เราออกโอ้ทลายกับยังเขียวอยู่ด้วยนะเขียวทลายเทิงอาจจะ
ทลาย ทลายกำลังขึ้นก็มีอยู่
อาจจะได้ขายด้วยนะทลายเทิงนะเขียวๆแล้ว
ครับ เมนเมนเมนอาจจะสามเดือนอาจจะได้ขายอยู่
<laughs>
เสียดายครับเสียดายเสียดายแต่ก็
ไม่เสียใจเอาใหม่
เอา เอาไหมคือว่า
ประมาณกี่ต้นครับไฟไหม้นะครับ
เออประมาณสี่สิบต้นครับ
สี่สิบต้นบ่เด้อครับสองไร่บ่เด้อ
โอ้มูลค่าหลายอยู่ได้สี่สิบต้นก็ตัดน่าจะได้รอบละตันอยู่มั้ง
ครับ เอาใหม่อีกสามปีมันก็ขึ้นใหม่แล้วครับ ขอบคุณครับท่านผู้ชม เท่านี้แหละครับ